นองเกลียวหน่วยปฐมอภิวาทกับกรมพระธรรมซองพองใสเลิดวิไลงามงดดังสุรีแย่งพืนโพเป็นพืนหน้าบุญหล่นพระสังโคองค์เอกอภิวันธนาวัยขมานอมกับการผู้ใดนอนกัะลุกเด้อจิแจ้งหนได้ ลุกมาฟังผัะสง์พมหานาคจะได้สาธยายพร้อมแล้วกนิมนต์และขน้อยเอวังเมสสตังเอกังสมัมยังภักขวาสาวัตถิยัง วิหารติเจตวันเนอนาตเป็นติการะอาลาเมตตาตาลโขภาขวาภพกขุคอามมนเตมขาวติพทานเตมเพียโคภขวโตปจัโซสซภ a ขวเอตทวอ ตายาพิกขเวเจโตวิมติยาอเสวิตายาภาเลกตาญาเนกตาญาวาตตกตาญาณุทิตาญาปริจิตาญาโสสมารัตตาญาเอกาานิสังสาปะติกังขา กาทัสสะสุขังโสปฏิสุขังปฏิปนัจตินะปาปะกังสุปินังปะสะเตมโนโน ปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสักิวังสังวาสานังวากรรมติตวะกลงเจตังสัมาติโมคขวันโนทิปสิสติอัสัมมุลโหกาลังกาโลติโอตะเลงหาปฏิวิจันตอภาโลปะโค ภิกขเวเจโตวิโมติยาเสวิตายาพาวิตายาภูเลกตาญาณีตาญาวาตุกตาญาโนทิตายาปริจิตายาสุสมาราตาญาเอกานิสังสาติกังมา वलादा बेता चे तो सफल नाम ताजे तो विमोति कति हाले ही ओधि सो फलना में ताजे तो मोती कथि हाके ओधि सो फलना में ताजे तो विभोति कति हाले थिशा फल नामे तो मोती पाचहा काले अनोधि सो फलना में ताजे तो विभोति

พยาปัาคาอตนงบริหารโตสพเพโตเวลาพยาปัาคาอตนงบริหารโต फे पुखलावेला अपय पचनिखर हंो सा फे अत पलिया पल अवेला अपया पचनिखा यम भर हर में पलचह काले अनो भरा में ताजे तो वे मोन्ते अत में ही सात काले तो विमोते हे इतियो अवहला अफय पछा निखतन बरिहारन दो पुलिस अवहला अफय पचानी दिखा यतन बरिहारन दो अलिया अवहला अफया पचा दिखातन बरिहारन दो अफे अलिया अवेह เวลาพยาะชาดีคาสุขีอตนังบริหารันโตสัพเพเทวเวลาพยาะชาดีค่ะสุขีตนังบริหารันโตสัพเภนุสาเวลาพยาะชาดีคสุขีอัตาลังบริ i में, काले ओ, में, तो में काले सा काले ओ बल रेताजे तो विमो कदम सा फल रेताजे तोवे मोन् ते साफे बोला थी मा यथिशा यवे लाभया पचा निखन बरे हंदो साफे पाछी मा यथिश अवे เวลาพยาปัญญาดีค่ะตุเอตานังบริหารันโตสัพเพอุตตลายาทิสายสัตตาเวลาพยาปัญญาดีค่ะตุเอตานังบริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายสัตตาเวลาพยาปัญญาดีค่ะตุเอตานังบริหารันโตสัพเพปุรัติมายานุทิสายสัตตาเวลา อภยาปัญญาค่ะที่อานังบริหารันโตสัพเพปชิมายาณุทิสายสัตตาเวลาอภยาปัญญาค่ะที่อานังบริหารันโตสัพเพอุตตะลายาณุทิสายสัตตาเวลาอภยาปัญญาค่ะที่อานังบริหารันโตสัพเพทักขินายาณุทิสายสัตตาเวลา อภยาปจานีคาสุขียะนังบริหารันโตสัพเททิมายทิสายสัตตาเวลาอภยาปจานีคาสุขียะนังบริหารันโตสัพเอุปริมายทิสายาสัตตาเวลาอพยา ปชาณีญาปัญญาปัญญาปัาปัญญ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 าปาปัญญาปัญาปัญาปัญญาปัญตาปัญญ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 าปาปัญาปัญญาปัญาปัญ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 ญาปัาปัญญาปัญญาปัญญาปาปัญญาปัาปัญาปัญญาปัญาปัาปัญาปั ตุคีตานังริหารันโตสัพเพปุราติมายาณุทิสายปานเวลาภยาปาจารีกาตุคีตานังริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาณุทิสายปานเวลาภยาปาีจายตนบริหารันโตสัพพเอุตราาาาาายยยนุทิสปปเวอภคีตานัง

สัพเพปุรัติมายาทิสายาโพตเวลาอภยาปชาณีคาะที่อตานังบริหารันโตสัพเพปัชิมายาทิสายาโพตเวลาอภยาปชาณีคาะที่อตานังบริหารันโตสัพเพทักขิบายาทิสายาโพตเวลาอภยาปชาณีคาะที่อตานังบริหารันโตสัพเพปุรัติมายานุทิ สายาโพตเวลาอภยาปชาณีคาะุูมิอัตนงบริหารันโตสัเพปัจฉิมาญานุทิสายโพตเวลาอภยาปชาณีคาะุูมิอัตนงบริหารันโตสัเพอุตตรายญาณุทิสายโพตเวลาอภยาปชาณีคาะุูมิอัตนงบริหารันโตสัเพทักขินายญาณุทิสายโพตเว เวลาอพยาปชาดีขาสคุณี้อัตนาบริหารันโตสะเพทิมายาทิสายาโปตาเวลาอภยาพยาดีขาสคุณี้อัตนาบริหารันโตสะเพอปริบายาทิสายาโปตาเวลาอภยาพยาดีขาสคุณี้อัตนาบริหารันโตสะเพปุราทิมายาทิสายาโปตาเวลาอภยาพยาดีขา

เพปุระเิมายานุทิสายปุฆละเวลาอภยาปัจจานีฆาติยตานังบริหารันโตสัพเพปัจฌิมายานุทิสายปุฆละเวลาอภยาปัจจานีฆาติยตานังบริหารันโตสัพเพอุตตรายานุทิสายปุฆละเวลาอภยาปัจจานีฆาติยตานังบริหารันโตสัพเพทักขิดายานุ ทีสายพุคละเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังบริหารันโตสัพเพทิมายะทิสายพุคละเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังบริหารันโตสัพเพโอบริมายะทิสายพุคละเวลาพยาปชานิคา

Tuhiyatara ngbareharanto, sapetha keda yati saya ata pavapaliya pandawe la apa ya pacanika. Tuhiyatara ngbareharanto, sapepura thi maya anuti saya ata pavapaliya pandawe la apa ya pacanika. Tuhiyatara ngbareharanto, sapepachi maya anuti saya ata pavapaliya pandawe. ลาภยาปัจานิฆาสุภีร์นังปริหารันโตสัพเพอุตตรายะอนุทิสายาตภาวะปพลียาปันณณเวลาลภยาปัจานิฆาสุภีร์นังปริหารันโตสัพเพทักขิลายะอนุทิสายาตภาวะปพลียาปันณณเวลาลภยาปัจานิฆาสุภีร์นังปริหารันโตสัพเพเหิบายะทิสายาตภาวะปพลี Apya palawela apya pajanika. Jogi atanang bareharando. ya tapa wapali ya

Yakni, ia tarang bare haram doh. Sapa pacimaya anuti saya, itiyoh awehela apa ya paci anika? Yakni, ia tarang bare haram doh. Sapa utara ya anuti saya, itiyoh awehela apa ya paci anika? Yakni, ia tarang bare haram doh. ya anuti saya, ati itiyoh apa ya paci anika? Yakni, ia tarang bare

ปัญญานัคาสุขีอตัาปังบริหารันโตสัพเพปัญญาาปาปัาปปาาปัญาปัาปัญาปัญาปาปััาปัาปัญญาปัญญาายาปัญายปุริสาเวลาอภยาปัานัคาสุขีตังบริหารันโตสัพเพทักขิายาายปุริสาเวลาอภยาปัานคา

ทิบายาทิสายาณริยาเวลาอภัยปัจจานิคหาสุขีอัตตังริหารันโตสัพเพอุตตรายาทิสายาณริยาเวลาอภัยปัจจานิคหาสุขีอัตตังริหารันโตสัพเพทักขิลายาทิสายาอนณริยาเวลาอภัย

ो सफे हेति मातिय अनलिया अवहला अभय पचानी खा यंग हो सफ्योपरी मातिय अनलिया अवहला अभय पचानी खह यंग हो सफे पुराथे वहला अभय पचानी खहतरंग हो सफे पाचि मायति साये व अवहला अपया पचानिखातरंग हरन दो सफे उतरा यति यथे व अवेला अपया पचनिघतरंग हमे दक्षिणे ववेला अपया पचानिखातरंग हों सभे पुराती साथे व अवहला अपय पचनिखा ที่อตาหนังริหารันโตสัพเพปัจจิมาญานุทิสัยเทวาเวลาอภยาปัจจานิคามที่อตานังใบหารันโตสัพเพอุตตรายานุทิสัยเทวาเวลาอภยา ปจาริกาสุขีอัตตังบริหารันโตสัพเพทักขีลายาอนุทิสัยยเทวะเวลาอัจญาปจาริกาสุขีอัตตังบริหารันโตสัพเพทิบายาทิสัยยเทวะเวลาอัจญาปจาริกาสุขีอัตตังบริหารันโตสัพเพอปริบายาทิสัยยเทวะเวลาอัจญาปจาริกาสุขีอัตตังบริ

เยอตานังปริหารันโตสัพเพปุราธิวายทิสายวินิปาติกอเวลาอัยาปชาณีคาโยกีอตนังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปาติกอเวลาอัยาปชาณีคา Yatanang Bariharanto Sabhe Utara Yati Saya Vilipati Ka Avela Afaya Pachani Kha Suki Yatanang Bariharanto Sabhe Takila Yati Saya Vilipati Ka Avela Afaya Pachani Kha Suki Yatanang Bariharanto Sabhe Pachimaya Anuti Saya Vilipati Ka Avela Afaya าาิคสุขีอตานังบริหารันโตสัพเพอุตตรายะอนุเทสายวินิปาติกาเวลาอปัจจานิคาสุขีอตานังบริหารันโตสัพเพทักขินายะอนุเทสายวินิปาติกาเวลาอปัจจานิคาสุขีอตานังบริหารันโตสัพพเ ทิมายาอนุทายวินิปาติกาเวลาภยาปชานิฆาสุคีอัตาังบรรหารันโตสพเพออปริบายาอนุทายวิปปาติกาเวลาภยาปชานิคาสงขีอาตรนังเปรหารัน โตอิเมทัสสกาเรหิติสาภรณเมตตจโตมมนเต

อาตหาการอิสามเพสัตเตเมตยติติเมตตังธรรมังเจตยติติเจโตสาพพยายาปัตบริยุทธานิวิโมติติวิโมติเมตตาเจโตวิโมติจติเมตตาเจโต pop